สวัสดีครับสายล่าครับผม วันนี้สายล่ามาหาปลากับพานดุมดับแนวอีกเช่นเคยคนแหละ สวัสดี ทั้งสปป.ลาวครับโอ้ยพ่อพี่น้องมึงจะมาเบิ่งหยังเด่น เสือเสือ พุ่นเสือ เสือเสือเสือเบิ่งโอ้ยเสือออกจากป่าไป ครับผมเนี่ย มันก็ ยืนจ้องแล้วจ้องมอง เนี่ย เป็นกำลังย่างปลาครับ จะแตกจะตายอีกแล้วล่ะ นี่ครับผม
บ่แตกแล้ว
ย่างปลา แหขาดครับ เพราะมันถือปลาเด้ถือต่อ ตัวนายพรานมันกำลังเล่งอยู่ โอ้ย
อ้ายเอ้าตัวน้อย
อ๋อตัวหน่อยกับปลาคือเก่าตัว
เนี่ยใครตัวใหญ่
นี่ครับผม ได้ละนี่ปลาคอนี่ โอ้ย เอาไปตะ ตะไม่พี่น้องคนไปตะ เอามาคุย โอ้บ่เห็นเอาล่างออกดีๆบ้างละครับ
เอาออกมาจับรถ
พี่ ล่างขี้ออก โอ้ยผลเห็นหนหัวบัด ลูกของคำมึง
เดี๋ยวก็สิว่าปลาคอเลื่อน
ปลาคอ ของแท้ พูดเอาขึ้นไปเทิงหมดเดี๋ยวไหลตะลุยลงน้ำ
เพราะว่าเปิดปากจะซื้อ
นู่นน่ะอุ้มไอ้เพิ่นแน่เพิ่นสิท้ายนั่น
เปิดปากเปิดปากบ่ ว่าถ้าเปิดปากมึงซื้อบ่ประมาณ3 โลนี่นะครับ
ป่ายังว่าโดดขามแหขามยาง
ปาดปลา นี่ครับเพิ่นก็มาหาคือกันครับ
นุ่ม
ปลายังไงเนาะ
มันโดดไปพุ่นแล้วนุ่ม
โอ้ยมัดซะ คักโพดอีพ่อเอ้ย
ย่านมันออก
โอเคครับ พี่ ยังไงเลยครับ3 โลป่ะนะ นี่3 โลตัวนี้ประมาณครึ่งโลตัวหน่อย ครับผม มัดปากไว้เรียบร้อยมัดดีๆมัดทั้งสองทบละ ครับผมเพิ่นก็มาหาปลาแต่หมู่บ้านหมดแล้วครับเพิ่นนอนค้างคืน ดูพ่อเขากระโดดน้ำใส่อัน ให้หน้าเขาตับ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  ครับผม
ว่าสิอาบน้ำสาวว่าบ่ต้องอาบดอก เดี๋ยวมันก็เปียกมันหนักคือเก่า
นั่นแหละครับอ่ะติดตามรับชมกันยาวๆอีกคือเก่าครับผม มีบ่ล่ะ บ่ทันส่วนทันต่ำเลยบ่ นี่ลากเขาทั้งในนี่ ลากเขาเลยบ่ นี่ละมันสิอยู่ในเหอะนี่ละ อ๋องมรวดสำนันละ ไหน มาตาได้จับให้ ได้จับให้มา
ไม่สวย ไม่สวยที่แบบ
เด้งาใหม่สวยเป็นน่ะนะ
พูดไม่เครื่องกระตอบ
นี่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 ไม่นี่นี่นี่ นี่ไม่นี่นะเออดีไปแว่อยู่นั่นเออ
ตัวเลยตัวอะไรอยู่ที่ละ ทางสองทางไหน สอดฟังผิดได้ว่าฟังสายดิ มาสวดแบบไอ้สวดนะ ยังมั้ง
อ๋อ ปึ๊บ
เอาบ่ บอกคุณยันนั้นสูบน้ำลดลงเรื่อยลดลงเรื่อย ยังลดเรื่อยเรื่อย
สูบเบิดมือเนี่ยนะ
ฮะ
สูบเบิดมือเนี่ยนะ
ถ้าสูบใส่อย่างเดือ
สวนเขา สวนพริกมั้ง ปีนั้นเห็นสวนปลูกสวนพริก
สูบพริก
เออเขาแล้วบุกเขาเอาตั้งต่อเอาซ้ำนี้ก็ได้
เออนี่แห้งนี่แห้งพี่น้อง
เอา ลงคลิปเดียวก็ได้เอา
แห้ง
บาดดิโถ
เดียว
เฮ้ย
ขาแข้งพี่น้อง
เป็นยังไง ใส่นี่
เอาปลานี่ไปใส่ผุนน้ำ
เออปลาหน่อยไปใส่กระสัง
ไอ้ว่าอยู่ซ้ำนี่ดินขาดรถนี่ดากมันนั่น ใส่ไหนล่ะมัน
เสือกหอยแล้ว
เบิ่งหำพันนุ่มน้ำแน่ล่ะ มันผ่าขาดเป่ามันให้ตะพันนุ่มนี่แม่นเด้
เสือกหอยปะ
ไข่เต็มท้องพี่น้องมื้อนี้
ไข่เต็มท้องเลย
นี่ไผอยากกินไข่มันนี่พี่น้องโอ้ยไผมักอยู่หัวพี่น้องเอ้ยพี่เบิ่งหัวขนาดแขนพันนุ่มเบิ่งขาพันนุ่มเบิ่งทีล่ะ
ทำขา
คักคักคักพี่น้อง
2 โล2 โลกว่าบ่อยู่
คักหลายพี่น้อง
2 เกือบ 3 พุ่นละ
โอ้นี่แห้งพี่น้อง นี่พี่น้องไง
จัง
คักบ่พี่น้อง
จังบักสังเป็นจังไดบัดหันข้างตัวเนาะ
พูดเป็นว่าเป็นแขนเลยพี่น้อง
ท้ายข้างตัวมันค่อย
เป็นแขนเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาเขาไปตะเบิง
สุดยอดเลยพี่น้อง
เนี่ยตัวนี้ก็ได้
นี่ฝากติดตามนะครับเด้อ สุดยอดพี่น้องนะ
เงียบดีอยู่นะ
เอาดีๆเลยเอาเสื้อหอยน้ำเนี่ย
เสื้อมาดาไว้บ่
บ่หัวจะได้อันคนลอยไล่ปลาปลากับผ้าปลอมแลนหนี
เอาปลาไปใส่เอา
เอ้ย
ไหล ทางนี้มันดีเม็ดขึ้นนะ
ปลานี่ไง
ปลานี่หน่อย
ปลานี่ไงปลานี่ไง
นี่หน่อยดิ
นี่ไง ตัวละโล จังบ่ ควร
ว่ามีตัวนี้เนี่ย
โอ้นเขาใส่มองแซวใส่
เจ้าว่าไม่
มันบ่เข้าดีวะ
ใส่พี่กองเขา
เด้อกินเขาว กินเขาวเด้อครับเด้อ
เด้อเข้านะครับเด้อ
เอา ปลา ปลานิล
ปิ้งเอา เขาหน่อยเขาไล่ก็ไม่แห้งเลยดีก็บอกเขาเลยเด้
ตัวไงเนาะ
กินแมว
ตัวเป็นโลเอากินก่อน
เดี๋ยวให้เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าป้าเจ้าลุงก่อน โอ้เดี๋ยวเก็ตนี่บ่ให้กูแล้วสิว่าดิ
โอ้ย
เออดีทางนั่งคนละนี่
แตก
อะไรเพี้ยน เขาหน่อยเขาไล่ก็ไม่แห้งเลยดีกว่าบ่เขาเลยได้เพี้ยน
ขาดไว้คือแก้ว บรรยากาศ
เป็นความทรงจำ แซ่บเลยปานนี้แล้วเจ้าที่เจ้าทางมันจะสีตน
เฮีย
ใครห้ามกินขี้ปลาไปด้วย
เออยุ่ง
โอ้พระ
กินกิน โอ้ยมันกำลัง เด้อพ่อแม่พี่น้องกินเขาวเด้อครับผม นะครับผม ได้เวลากลับบ้านก่อนเพื่อนแล้วครับมีธุระด่วนครับ นี่ไปกินเขาวแล้ว อิ่มแล้ว แล้วตะกร้างหันละ
โอ้ย
กลางกระแสคือเก่าเลยกินข้าวปลาน่ะ
ตัวงามๆดิ
ครับผมกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ